จุดจบวุ้นเส้น เมื่อโลกได้ตาสว่างสักที หลังฮุนเซนเล่นสกปรก เป็นแค่หอกข้างแคร่คบไม่ได้ หักหลังลานลักได้ลงคอ จนทำเอาชาวโลกออกมาแห่ประณาม และเตรียมคว่ำบาตรเขมร พร้อมหนุนไทยเต็มที่ เรียกได้ว่าตอนนี้เขมรกำลังเข้าสู่ยุคหินกันแล้ว เพราะหลังจากที่ไทยได้ทำการปิดด่านไป ห้ามนำสินค้าเข้าออก ห้ามคนไทยเดินทางไปบ่อนคาสิโนปอยเปต และมีการตัดเน็ตตัดไฟส่งไปเขมร ก็ถือว่าทำเอาสั่นสะเทือนไปทั่วแผ่นดินเขมรกันแล้ว เพราะมาตอนนี้เองก็มีชาวเขมรจำนวนมากเริ่มออกมาหิวกระหาย เพราะไม่มีสินค้าใช้ที่เพียงพอ แถมราคายังพุ่งปี๊ด โดยก็ได้มีชาวเขมรนะครับ มีการออกมาโพสต์อ้อนวอน พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการชาวเขมรว่าอย่าเพิ่งขึ้นราคาสินค้าเลย เนื่องจากการตัดขาดของการค้าระหว่างไทยเขมรที่ฮุนเซนได้เป็นคนตัดขาดห้ามสินค้าไทยเข้าและห้ามสินค้าเขมรนำเข้ามาขายในไทย ก็กลายเป็นว่าผู้ได้รับผลกระทบกลับเป็นชาวเขมรเองที่ตอนนี้สินค้าเน่าไปหมด โดยอย่างไรก็ตามนะครับ มาก่อนหน้านี้เองก็ยังมีทางด้านนานาชาติที่มีการออกมาประณามเขมรต่อกับความฉาวของตระกูลฮุนเซนว่าเป็นภัยระดับโลกที่ไม่ควรไปคบค้าสมาคมอย่างยิ่ง เพราะมันคือตัวพ่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยก็ว่าได้ เพราะได้มีทางด้าน ยู เอ็น มีการรายงานชี้ว่าหลายเมืองของเขมรได้กลายเป็นแหล่งซ่องสุมของโจรออนไลน์ไปแล้ว โดยได้ระบุว่ากัมพูชาเป็นแหล่งซ่องสุมหลักของบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยเฉพาะที่เมืองสีหนุวิน และนอกจากนี้เองทาง ยู เอ็น ยังเปิดโปงกัมพูชาแหล่งเครือข่ายการค้ามนุษย์ข้ามชาติบังคับเหยื่อทำงานในศูนย์หลอกลวงไซเบอร์ คนหนุ่มสาวเอเชียถูกหลอกไปทำงาน กลับต้องเป็นทาสยุคใหม่ในศูนย์หลอกลวงออนไลน์ ธุรกิจมืดสร้างรายได้หลายพันล้าน ยู เอ็น ยังพบว่าเมื่อศูนย์หลอกลวงในเมียนมาถูกปราบปราม พวกเขาก็ย้ายมาตั้งฐานในกัมพูชาแทน ปัจจุบันมีศูนย์หลอกลวงกระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆของกัมพูชา อย่างน้อย สิบเจ็ด แห่งได้แก่สีหนุวินและปอยเปต และยังมีอีกถึง สิบห้า เมือง ทำให้ทาง ยู เอ็น ต้องมีการปราบปรามและลงโทษเขมรด้วยการคว่ำบาตรกันต่อไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สำหรับการประณามของนานาชาติต่อเขมรนั้นก็คงแค่เริ่มต้น เพราะมาล่าสุดเองก็ดูเหมือนว่าฮุนเซนได้เผยท่าแท้ของตน ให้ชาวโลกได้รับรู้และตาสว่างกันเสียที เพราะมาล่าสุดนะครับ จากการรายงานในเมื่อวานนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกรณีฮุนเซน โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องการพูดคุยกับนายกแพทองธาร ช่วงเย็นของวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเป็นการคุยทางโทรศัพท์ ใช้เวลา สิบเจ็ด นาที หก วินาที โดยมีนายเกลียงฮวดได้ทำหน้าที่ล่ามเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดหรือการแสดงผิดในเรื่องทางการ จึงจำเป็นต้องบันทึกบทสนทนาเพื่อความโปร่งใสรวมถึงเพื่อวัตถุประสงค์ภายในของเขมร อีกทั้งฮุนเซนยังยอมรับด้วยว่าได้ส่งบันทึกเสียงการสนทนาให้กับบุคคลราว แปดสิบ คน โดยความยาวของเสียงทั้งหมด สิบเจ็ด นาที หก วินาที ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ โดยหลังจากที่เสียงดังกล่าวได้เผยแพร่ออกมาก็เรียกได้ว่าอึ้งกันทั้งประเทศกันเลย แถมนายกอิงเองก็ออกมายอมรับว่าเป็นเสียงของตน จนงานนี้เรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวใหญ่กันทั่วโลกภายในชั่วข้ามคืนเลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่ไทยกับเขมร แต่ตอนนี้ทั่วโลกกำลังจับตามอง ความเคลื่อนไหวของสองผู้นำนี้ โดยเฉพาะฮุนเซนที่ถือว่าออกมาปล่อยเสียงเอง อันเป็นการกระทำที่สกปรกและน่ารังเกียจอย่างยิ่ง แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ทำให้หลายคนตาสว่างสักทีนะครับ โดยมางานนี้เองต่อกับเรื่องนี้ก็ได้มีชาวเน็ตจากทั่วโลกเข้ามาแห่ประณามฮุนเซนกันเพียบ พร้อมด่ายับแบบไม่สนใจอีกต่อไป ต่อการกระทำของไอ้ฮุนที่นับวันยิ่งกลายเป็นตัวชี้วัดความพินาศของเขมร อย่างคอมเมนต์ของคนต่างชาติคนนี้ก็บอกว่าฮุนเซนเล่นสกปรกจริงๆ ถ้าเป็นการโทรศัพท์ทางการ อย่างเป็นทางการระหว่างสองประเทศก็ควรคุยกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเนตไม่ใช่ประธานรัฐสภา แถมยังเรียกกันว่าลุงกับหลานแสดงให้เห็นว่านี่คือการโทรคุยที่มีวัตถุประสงค์ส่วนตัว ฮุนเซนอาจจะบรรลุผลประโยชน์ระยะสั้นหลอกลวงประชาชนในประเทศได้ แต่ชื่อเสียงส่วนตัวของเขาบนเวทีโลก รวมถึงภาพลักษณ์ของประเทศกัมพูชาจะเสียหาย ความคิดเห็นคนต่อมานะครับ ไอ้แก่นี่ขึ้นชื่อเรื่องกับกอกพลิกไปมาอยู่ใกล้เวียดนาม โชคดีที่ประเทศเรามีประชากรมากกว่ากำลังทหารและเศรษฐกิจก็แข็งแกร่งกว่า ถ้าเราได้กว่านี้ มันคงอาศัยอิทธิพลรังแกเราเต็มที่แน่ ไม่เคยชอบนักการเมืองประเภทนี้เลย เหมือนพวกแม่ค้าริมถนน มุมมองถัดไปบอกว่า กัมพูชาทำแบบนี้ทีหลังคงไม่มีประเทศไหนกล้าโทรคุยด้วยอีกแน่ ชาวไทยดูแล้วอาจจะสามัคคีกันขึ้น พากันบีบคั้นกัมพูชาก็เป็นได้ เม้นถัดมาบอกว่า ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ พวกเขาเผชิญกับวิกฤตการเมืองหลายรอบ แต่พูดอย่างยุติธรรมแล้ว เศรษฐกิจของไทย เขาใหญ่กว่ากัมพูชาเยอะเลยนะ รอบนี้พวกเขามาท่าทีประนีประนอม ถ้าเป็นประเทศอื่น อาจแสดงท่าทียโสโอหังก็ได้ เพราะความสุภาพอ่อนน้อมนี่แหละที่ช่วยให้พวกเขาเลี่ยงสงครามได้หลายครั้ง ความคิดเห็นถัดไปครับ ฮุนเซนทำตัวเหมือนมาเฟีย ใช้การเปิดเผยหลักฐานเพื่อแบล็กเมล คนอย่างเขานิสัยแบบนี้ ต้องระวังให้มากในการทูต คอมเมนต์คนต่างชาติถัดมา ประเทศหนึ่งอ่อนแอเรื่องการทูต อีกประเทศหนึ่งก็เล่นสกปรกเรื่องการทูต มองย้อนกลับมาที่เวียดนามแล้วรู้สึกภูมิใจจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า หลังจากเหตุการณ์นี้ ลุงคนนี้ดูท่าจะเสียความน่าเชื่อถืออย่างหนักบนเวทีการเมืองระหว่างประเทศ คอมเมนต์ต่อไป ฝ่ายหญิงชาวไทยพูดอย่างสุภาพบนช่องทางส่วนตัวเรียกลุงหรืออาอย่างเหมาะสม โดยเฉพาะเมื่อพ่อของเธอมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเขาอยู่ก่อนแล้ว ความสัมพันธ์แบบครอบครัวแบบนี้มีร่องรอยประวัติศาสตร์ ถ้ามีความใกล้ชิดขนาดนี้ พวกเขาอาจแค่คุยกันเพื่อลดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศ ไม่ต้องเสียเลือดเนื้อของทหาร แต่ฮุนเซนกลับใช้วิธีแอบอัดเสียง ซึ่งถือว่าไร้มารยาทในการทูตระหว่างประเทศ และแสดงความขี้ขลาดด้วยการเอาคลิปเสียงนั้นมาใช้โจมตีผู้หญิงที่เพิ่งก้าวเข้ามาในแวดวงการเมือง มุมมองต่อมาก็เม้นว่า นายกรัฐมนตรีไทยไม่ผิด ผิดอยู่ที่ฮุนเซน คนไทยควรระวังตัวไว้ให้มากนะ คนต่อมาก็เม้นไว้ว่า กัมพูชาเหมือนสายตาสั้น มองแต่ประโยชน์เฉพาะหน้า ไม่คำนึงถึงผลกระทบในระยะยาว ไม่รู้จักมองในมุมของคนหรือประเทศอื่น สรุปคือยากจะสั่งสอน ถัดมาก็บอกว่า ไอ้ฮุนเซนไอ้นี่มันเจ้าเล่ห์สุดๆ อันตรายมาก ไม่มีใครคบกับเขมรได้หรอกนะ เม้นต่อมานะครับ ความผิดพลาดร้ายแรง ทำให้สูญเสียความเชื่อใจ ทุกวันนี้ใครจะพูดกับเขา ต้องคิดแล้วว่ากำลังถูกอัดเสียงอยู่หรือเปล่า ควรตั้งเสียงรอสายไว้ว่าการโทรของคุณจะถูกบันทึกเพื่อนำไปเล่นงาน ความคิดเห็นต่อไปครับ กัมพูชาจะต้องชดใช้ในสิ่งที่ฮุนเซนทำไว้ มันเป็นการกระทำต่ำช้าสุดๆ สรุปคืออย่าไปเชื่อใจคนเขมรเด็ดขาด มุมมองคนถัดมาก็เม้นว่า เปลี่ยนนายกเป็นแม่ทัพกองทัพไปเลย จะได้ขึ้นต่อยกับกัมพูชาให้ถูกใจลุงฮุนแกหน่อย ต่อไปบอกเอาไว้ว่าฮุนเซนเองในเรื่องนี้ก็อาจจะไม่ได้ถูกซะทีเดียวนะ อาจดูเหมือนเป็นผลประโยชน์เฉพาะหน้าของครอบครัวเขา แต่ถ้านายกไทยลาออก แล้วกลุ่มที่สนับสนุนกองทัพขึ้นมามีอำนาจแทน ความตึงเครียดชายแดนอาจยิ่งแย่ลง ความเสี่ยงจะเกิดสงครามก็เพิ่มขึ้น จะได้หรือเสียก็พูดยาก สรุปแล้ว เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับดวง ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนจากชาวต่างชาติ ส่วนมากคือชาวเวียดนามนะครับ ที่รู้ซึ้งความจริงแล้ว เมื่อโลกได้ตาสว่างสักที หลังฮุนเซนเล่นสกปรก เป็นแค่หอกข้างแคร่คบไม่ได้ หักหลังลานลักได้ลงคอ จนทำเอาชาวโลกออกมาแห่ประณาม และเตรียมคว่ำบาตรเขมร พร้อมหนุนไทยเต็มที่ ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama